สาวงามพิจิตรนาพี่ชวนมอง ไอ้หนุ่มวังทอง ลงมองสาวเมืองพิจิตร เพียงตาสบตา ยิ่งพาหัวใจให้คิด อยากบอกรักเธออยากเจอยอดมิตร อยากฝากชีวิตอยากคิดหมายปอง สวัสดีครับวันนี้ ตอนเช้านะครับประมาณ แปดโมงครับผมอยู่ที่จังหวัดพิจิตรครับผมวันนี้ทีมงานม่วง มาซื้อวัวไว้หนึ่งร้อยตัวนะครับ ทั้งหมดหนึ่งร้อยตัวครับแต่วันนี้ขอจับห้าสิบตัวครับเนื่องจากระดมทุนได้แค่ประมาณห้าสิบตัวนะครับ วัวชุดนี้เขาซื้อมาจากทีมงานม่วงครับเลี้ยงประมาณ เจ็ดแปด เดือนครับผม ไล่ทุ่งด้วยแล้วก็เอาเข้าโรงเรือนกิน หญ้าเนเปียแล้วก็กินอาหารนะครับอาหาร เสริมอาหาร เดี๋ยวดูครับ
อ๋อเดี๋ยวถ้า
ครับพี่
จับหมดแล้วให้นี่ดูดู คัดไปสักร้อย
ได้ครับ
ร้อยร้อย
เดี๋ยวทยอยดูได้ครับ
ที่ก็ไม่ได้ให้หาให้
เออ
ไอ้นั่นนะ
กินอาหารของ ซี พี ใช่ไหมพี่
ซีพี
อืม
ขนาดช่วยมันไม่ให้ช่วยหนักอะไรพวกนี้ก็มา ไอ้บอง
นี่นะครับ
หมดเลยเนี่ยจากโน่นมาหมดเลยนะผมอ่ะ
อ่าครับผม
ซื้อมาจาก
มาจากวังประจบทั้งหมดนะครับ
ของเกตกับของเชน ของ อา
นี่นะครับให้กินอาหาร ซี พี ครับกินอาหารเม็ดของ ซี พี ครับ
ใส่ใส่
หนึ่งร้อยตัวครับวันนี้ซื้อเขานะครับ
ใส่ล่างอัน
แต่จับห้าสิบตัวก่อนครับ
ใส่ล่างอันใส่บนอันงั้นเดี๋ยวก็โดด
นี่ครับเป็นก็จะเป็นงัวสี่หมื่นกว่าๆนะครับซื้อมาสองหมื่นกว่าครับ เลี้ยงประมาณ เจ็ดแปด เดือนนะครับนี่ เป็น อาชีพหลักเขาคือเลี้ยงปลาดุกนะครับ
อ่ะงั้นจะล่างอันเดียว
เขาเลี้ยงปลาดุกครับแล้วก็เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมครับ แต่อาชีพเสริมนี่หนึ่งร้อยตัวนะครับเลี้ยง เจ็ดแปด เดือนไก่ชนก็มีครับพี่ นี่ตอนนี้ในในในอาร์มถอยรถเข้ามาแล้ว ในฉากกำลังทำซองครับ
อย่าไปตัดข้าวนี่ก่อนนะดูด้วยนะ ไอ้ทางตะโกของตลาดมามึงจับไปเลย
<laughs>
ไม่บอกเขา เจ้าของตลาดมา
อ่าดูนะครับ
เออ
นี่ครับ
ตอนนี้ก็ยึดตลาดอ่ะ
สเปคนะครับสเปค <laughs>
ไอ้วันนี้ทีแรกจะเอาเป็นตัวประกันนะโน่นน่ะ
เจ้าอาร์ตเป็นตัวประกัน
ไหวอ่ะ
เปลืองเปลืองข้าวยาเลยพี่
ฮะ
<laughs>
เยอะ อยู่ในนั้นน่ะในถุงไอ้นั่นด้วยนะในถุงที่แช่เมื่อวานนะพอป่ะมันตกยี่สิบอ่ะ
จัดไปก่อนเดี๋ยววัด
ใส่คารากี่ตัวพี่อาร์ม
นะ
ใส่คารากี่ตัว
ลองดูก่อนดูถ้ามันแน่นก็สิบเจ็ดสิบแปด
อ๋อ
ถ้าไม่แน่นก็ยี่สิบ
ครับผม เรากำลังทำที่ขึ้นนะครับ
เตรียมไว้พี่อะไรอ่ะ เตรียมไว้พี่อะไรอ่ะ ได้งัว งัว โอ้ยกำเลย
หัวเพิ่งมีสองตัว <laughs>
หลายแล้วนะถ่ายจังเลย ยูทูบ ไอ้โน่นไอ้นี่
แต่ตอนนี้มีสองตัว
สองตัวตกลง
เดี๋ยวขอเวลาให้ ทำซองแป๊บหนึ่งนะครับซองเหล็กเราเอามาจากตลาดวัวครับ เอามาจากตลาดวัวครับ
มันก็เข้านี่ได้หมดอะ
ต้องเตรียมความพร้อมนะครับแผงเหล็ก มัดเชือกอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับทำแผงครับ มัดใกล้จะเสร็จแล้วครับ
อ๋อจะเอาผลมัดล่างเนี่ย
เดี๋ยวนี้ในอาร์มจะเอาไว้หนึ่งตัวเจ้าของเขาขอไว้หนึ่งตัวครับนี่
เหมือนเดิม
แม่นเหมือนเดิมครับผมนี่
ไม่ครับจะโชว์สักหน่อย
โอ้โห ตัวนี้เขาขอเอาไว้นะครับนี่ตัวนี้สวยครับทรงพ่อวัวได้ครับ แข้งขาใหญ่ครับ
เดี๋ยวถ้าไม่แน่นไม่เอาเนี่ย ล็อกคอเลยไอ้ว่าฝนตกอ่ะ เดี๋ยวนี้ไอ้สอนมันไหวไหมเดี๋ยวนี้ใหญ่แล้วอ่ะ ตัวนั้นน่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นลูกใจเย็น อยู่ด้วยกันนานครับไปไหนก็ไปเป็นฝูงครับไปเป็นขบวนครับ
วัวฝูงเห็นไหมเวลาเข้าไปดูมันวิ่งกันลืมลืมลืม
ฮัลโหลครับ ครับ ใช่ครับ วันเสาร์ครับพี่วันเสาร์ เริ่มตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์เลยครับพี่ ออกได้ทั้งวันครับออกตั้งแต่วันเสาร์เลยครับ ครับครับ ได้ครับสวัสดีครับ มัดไว้ก่อนครับตัวที่ไม่ใช่นะครับแมวไป หนึ่งตัว เอายัง ไม้เตรียมไม้ให้พร้อมไล่งัวต้องใช้ไม้ครับ
ไม้ไปไหนเสร็จแล้ว มึงเก็บไม้ไปไหนเสร็จแล้ว
อันนี้ใครเอาใครใช้อันนี้
ใช่ครับ
อ้าวในปิง ไล่วัวต้องใช้ไม้นะครับ
พยุงต้องปักประตูขึ้น เร่งหัว
กี่กี่ตัวเข้านี่กี่ตัว
พ่อเป็นมันกี่ตัว
สิบแปดเหลือสิบเจ็ดครับขึ้นสิบเจ็ดเลยครับ
หมดเลยพี่สิบเจ็ดอ่ะ
หมดหมด ไปครับ สเปคเข้าขุนนะครับ เป็นวัวเข้าขุนครับ เอาในห้องอาร์ตมาช่วยหนึ่งคน หมุนครับควงสว่านอยู่ เอานำหน้าไปแล้วนำหน้าไปแล้วนำไปแล้วไปแล้วตัวที่หนึ่งขึ้นแล้วครับ ตามแล้วครับ ไปลูกไปไปลูกไปไปกินหญ้าสวยน้ำใส โอ้ ตัวคอลายนี่สวยครับ เอาไม่ปิดเหรอเผื่อไม่เผื่อ ไม่เผื่อมั้งเหรอ เผื่อสวน สิบเจ็ด ฮะ ข้างหน้ายังไม่เต็ม นอนหนึ่ง
เอาเอาเอาไม้ไม้เหยียบ เดี๋ยวพอพอปิดพังเลย เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวไล่ไปข้างหน้าก่อน
เดี๋ยวขยายขึ้นไปข้างหน้าเดี๋ยว
เบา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 ค่อยๆลุกค่อยๆลุกค่อยๆลุก
กระจายยังกระจายยังตายแล้ว
ขาจะงิก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าจิ้มอ่ะอย่าจิ้มอ่ะ ข้ามมัน
มันเจ๊ ดูข้างหน้ามันก็ไหลขึ้นรถเล็กๆ
เอาแจกให้ลุงก่อน
เดี๋ยวไปถ่ายที่รถ
น้องวัวไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
ใช่มันอยู่แต่ในคอก ค่อยๆไปลูกค่อยๆขึ้นไปอึ๊บเออ ไม่แน่นไม่แน่น
เฮ้ย
นับใหม่ไหม
นึกว่ามันร้าย
พี่กี่ตัวทางท้ายพี่ทางท้าย
ขาหล่น สิบแปดตัว สิบแปด
นอนตัวนึงนะ
เฮ้ยนอนตัวนึงปาล์ม
จริงวะน่ะ อ่าเดี๋ยวไปนับดูตอนถ่ายกันนะ
นับไปดีๆเพราะว่ามีสิบแล้ว
นับไปดีๆหนู
สิฮะสิบเก้า เออ
พี่ขึ้นไปนับด้วยแท้ได้หนูดิ
เอานับทั้งสองฝ่ายพี่
เออ ไม่ไม่เป็นไรเพราะช่างกิโล
ไม่นับไม่เป็นไรชั่งกิโลอ่ะ
เราช่างกิโลไอ้มันจะได้รู้ว่าประมาณ
พี่เอาเล็กเลยนะ
ได้รู้ว่ากี่ตัว
แค่นั้นแหละ จะนับไม่รู้จำนวนตัว
ชาบเล็กเลยใช่ไหม เล็กเลยว่ะ
มาหาร
อามถ่ายเอาหรือเอาใส่เลย
ช่างกิโลอยู่แล้วมา อ่ะเราไม่ได้นั่น
ครับ
แน่นมันแน่นว่ะ
แต่นี่เราอยากเราอยากจะรู้ว่ามันกี่ตัวจะเช็คจะลุ้นว่าให้ตัวประเมิน
ดูแล้วมันแน่นว่ะ
อย่างงั้นก็เอาไปถ่ายแล้วก็เอาถอยเข้ามารถมันจะได้ไม่ต้องขยับหลายที ข้าวแต่แห้งจะหมดแล้วนี่สิบเก้าตัวไม่หมด
ไม่หมดแล้ว
ไหนครับพี่โอ๊ต
ไม่หมดหรอกสิบเก้าพี่
เก้า
สิบเจ็ดเลยครับพี่
สิบเก้าใช่ไหม
สิบเก้ามั้ยเก้า รถไปแห้งรถติดน้อยไป นี่มันใหญ่กว่า
รถเขาเจ็ดพันห้าเจ็ดพันห้าเริ่มกินห้าตันกว่า
มาลืมลืมเลย ลืมรถเมื่อกี้นะ
ออกเดินทางแล้วครับ หนึ่งคันเดี๋ยวไปถ่ายใส่อีกคันหนึ่งนะครับเพราะว่าคันนี้มันแน่นนะครับ สิบเก้าตัวครับนับแล้วสิบเก้าตัวคันนี้ นี่ <laughs> อันนี้ สระปลาดุกนะครับ นี่โก้ไปเลย ซื้องัวร้อยตัวมีตังค์จ่ายห้าสิบตัว <laughs>
ฝั่งนู้นตัวใหญ่
เหรอ
ใหญ่เจ็ดตัวเจ็ดตัว
อืม
ห้า
โอ้เลี้ยงไก่ด้วยขอขอซื้อไก่เขา มีไก่ชนด้วยครับ
หมามันชอบกัด skinhead นะเขา
ฮะ
หมามันชอบกัดคนตา skinhead
ไอ้ยาไม่เอาด้วยแล้วพันนี้ โอ้โห ไปขอยาไปให้งัวชนไม่ดีนะ
งามจัดนะ โอ้โห
<laughs> นี่
อย่างนี้บทถ้าจะกินดีมาห้ามเมื่อไรมีแปลงนะ
น่าจะกินดีเออ
แล้วบทสดๆอย่างเงี้ยสั่งมาบท
หญ้าสดหญ้าเขียวดีครับนี่นี่นี่หญ้างัวชน <laughs> อาร์ตขอยาให้งัวชนนี่ <laughs>
การล็อกไหมล่ะ
กันดีกว่ามั้ง
อ่ายาวอ่ะ
มาถ่ายใส่อีกหนึ่งคันนะครับ หมูสั้นหน้าแก่ครับ
นะมา ไอ้เหี้ย เก๊เก๊เก๊
อาจจะถ่ายรูปอ่ะ
สเปคครับสเปค สเปคจริงๆนะครับ
หนังวะหนังดีนะ
หนังดี เลี้ยงวัวต้องเลี้ยงวัวเป็นงานอดิเรกนะ คือไง
อาชีพรายได้เสริมอะเลี้ยงทีละร้อยกว่าแต่เป็นรายได้เสริมอะ
เมื่อกี้เขาบอกว่าสั่งเอาเลยนะร้อยตัวดูให้ผมเลย
เออ
โอ้โห
แล้วมีกี่ตัวแล้วมีสองครับโอ้โห
มีสอง
หัวเราะ บอกว่ามีไม่พี่กี่ตัวแล้วสองครับหัวร้อนใหญ่เลยวะ
พี่สมชาย
เนี่ยแต่ละเกตจะลายแล้ว
เขาสั่งต่อเลย
ขี่ไปเลยเดี๋ยวเวียนมาเลย
เนี่ย
ก็พี่ก็พี่ก็บอก พี่ก็แวะดูแล้วรถไปเนี่ย มา
แม่ดูตรงไหนล่ะ
อย่างเนี้ย ผ่านไปเนี่ย ว่า
ไป ไปลูกป้ายสเปคนะครับ โอ้โห พี่น้องสุพรรณเมืองกาญ นี่ไปดูได้นะครับของทีมงานม่วงครับ โอ้โห
สอง
สาม สี่
สามสี่สี่
สี่ สี่สี่หรอ ห้า โหขึ้นบนรถดูตัวโตว่ะ หก เจ็ดแปด
เก้าเก้าเก้าอ่ะ
เก้าสิบ
เขาก่อนจะได้ขั้นแล้วเขาจะขั้นแล้ว
เอาเท่าไหร่ สิบแล้วไปสิบแล้วนะการดีๆ
เฮ้ย เฮ้ย
แค่สองวัน
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
ไม่เข้าใจเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่เรียนตัว
เฮ้ย ไม้อะไรไม่มีเหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อ่า
โอเคมากใช่ไหม
เออเออเออ
อ้าว
เลี้ยงตัวแล้ว
เฮ้ย
ไม่หมดแล้วใส่
ไม่หมด
ไม่หมด
เอาออกมาหนึ่งครับ
ไป เอาไป
ไปแล้วพี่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 ข้างในครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เก้าเลยมั้ง ท้ายท้ายมันยาวกว่าหลังหน้านะ
เฮ้ย เฮ้ย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้โห
ตัวนึง
อัดดิ เฮ้ย
แน่น
ไม่ต้องไปฝังท้ายตัวก็ได้
จะนับเก้า
ก็เก้าแล้ว
นะ
ออกกับตัวไหม แน่น
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ร้อยห้าสิบ
ฮะ
หายคู่เลย
อ่าแบบนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงวัวกลางน้ำใช่ไหม
กลางครับ
กลางน้ำเนาะ
เลี้ยงดีไปหน่อย
เลี้ยงดีไปหน่อย เลี้ยงดีจริง
ฮะ
เลี้ยงดี เลี้ยงดีไปหน่อยคือให้อาหารเยอะเกินเนี่ย
อ้วน
อ้วนดี แต่ก็อ้วนแล้วกินเป็นแล้ว แปดดูขนาดแปดนะ
วิ่งหน้า
พูดถึงให้ให้น้ำเมฆไม่คันก็ได้ใส่คันสิบหกตัวเองนะ
ไม่คันไหม
เออยาวอีกแล้วลองดู เดี๋ยวไปซื้องอนน้อยมั้ง
ดูแล้วจะไปไม่ถึงห้าสิบตัวนะ
ไปไม่ถึงห้าสิบไหม
ถึงไหม
ไม่น่าจะถึง
ล็อกฝั่งนี้ก่อน
ให้ให้ไว้พิมพ์แต่ได้ว่าสิบห้าตัวเนี่ยงัวเนี่ย
สิบแปด
ล็อกฝั่งนี้ก่อน
แปด
แปด
เออเออเออใส่ไปคันของ ข้างนอกข้างนอก วิ่งไม้คันเลยใช่ไหมไม่ไม่
หรือจะเก็บตังค์ไว้ซื้ออย่างอื่นเนาะ
เก็บตังค์ไม่ซื้อมาน้อยมั้ง
เออแล้วแต่
ไปซื้อมันน้อยไม่ขายเขา
เก็บ เก็บวิ่งหาได้ตังค์
เอาไอ้ข้อนี้ก่อนก็ได้เอาแต่ข้อเดียวก่อน
อืม อย่างเงี้ยถ่ายทุกคนช่างดูหนักก่อน
หน้าแปดหลังสองมาแล้วครับกำลังจะมาอีก
เฮ้ กี่ตัวอ่ะ เฮ้ เฮ้ กระโถ
ปัดโทปัดโท
เฮ้
เลี้ยงตัวดีๆลูกเลี้ยงตัวดีๆ
อีกตัว
อีกตัวเดียวอีกอีกสองก็ได้มั้ง
ฮะ เฮ้ย ตัวน้ำหนักจะเกินนะ ตัวน้ำหนักจะเกิน
มันเกินน่าจะเกินนะเกินไหมนะ
เฮ้ย เฮ้ย เอาตัวเดียวพอ ไปก่อน
หนึ่งสองสาม บนรถนี้สิบแปดนะครับเหลือไว้บนรถหนึ่งตัวเหลือไว้บนรถในอาร์มหนึ่งตัว
เอาเอาออกไหมเอาออกตัวไหม
พอดีพอดี
ฮะ
พอดี
เดี๋ยวเลี้ยงตัวแป๊บนึงพอดีเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าแน่นถ้าแน่นเอาออกเลยนะ เอาออกตัวมาเอา
แน่นไหม
เอาเอาให้มันเรียงตัวพอดีถ้าถ้าเอาออกตัวมันจะเรียงตัวพอดี เอาออกตัวเนาะ
เอาไป
เออพี่พี่พี่เอาออกตัวไอ้ตัวเหลืองนี่ออก
แน่นไหมไม่แน่น
มันจะแน่นนะสิเอาให้ยืนพอดีพอดีครับพี่ งวมันไม่ค่อยแข็งแรงงวมันไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
อืมงัวมันเลี้ยงบนพื้นปูน
ออกว่ะ
ออกก็ได้เพื่อความสบายใจนะแต่ว่าเราว่ามันพอดีขวางนิดตัวนึงน่ะ
ให้มันยืน ฮะ เออ เปิดเปิด วางเลย อาบีฟังงดอาบีฟังงด คอหน้า
ก็เป็นบนรถคันนี้สิบเจ็ดตัวเอาไปอีกหนึ่ง
ไปแล้วไปแล้วเอา เฮ้ย
ก็เจ็ดตันห้าเลยฟางไหลก็จัด เอาโดนตัน
นั้นหก
ไปแก้วไปแก้วไปแก้ว
เอามาตัวเดียวมาตัวเดียวจ้า
เจ็ดตันหก
ทุกทีมันเจ็ดตันเท่าไหร่อ่ะ
ฝ่าหมดแล้วใส่ได้อีกตัวมา
ฮัลโหลครับ
ฮะ
ให้สินไปงอชวนออกข้อให้ด้วย เออถ้าว่างก็ไปเด้อ ครับครับครับแล้วก็เอารถไฟไปมัดไว้สนามวัวชนนะ
น้ำหนักเขาให้เท่าไหร่เนี่ยเอาคำนวณ
ครับครับ
สิบห้าตันนะ จะเกินไหม
หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเก้ากับแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับรถคันนี้สิบเจ็ดตัว ยังคงค้างไว้บนรถในอาร์มสองตัวครับผม เดี๋ยวตามไปขึ้นใหม่ครับ ขึ้นอีกหนึ่งข้อครับ